0927273795
ธนาคารออมสินค่ะ กองทุนก่อสร้างเจดีย์ศรีสองเมือง เลขบัญชี 020434472 096 ค่ะ ตามกำลังศรัทธานะคะ ร่วมด้วยช่วยกัน
ได้ตั้งเครื่องบูชาบวงสรวง ต่อบุรพกษัตริย์
ต่อบุรพกษัตริย์
มีพระนเรศวรมหาราช
มีพระนเรศวรมหาราช
พระเอกาทศรส
พระเอกาทศรส
พระพี่นางสุพรรณกัลยาณี
พระพี่นางสุพรรณกัลยาณี
ผู้มีพระคุณต่อผืนแผ่นดินไทย
ผู้มีพระคุณต่อผืนแผ่นดินไทย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ตั้งใจ
ได้ตั้งใจ
สร้างสถานะแห่งสถานที่แห่งนี้
สร้างสถานะแห่งสถานที่แห่งนี้
เพื่อบูชาพระองค์
เพื่อบูชาพระองค์
ตามเจตนารมณ์ของพระองค์
ตามเจตนารมณ์ของพระองค์
ที่พระองค์จะถวาย
ที่พระองค์จะถวาย
เจดีย์บรรจุพระธาตุ
เจดีย์บรรจุพระธาตุ
อันศักดิ์สิทธิ์
อันศักดิ์สิทธิ์
เพื่อบูชาพระพุทธเจ้า
เพื่อบูชาพระพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ทั่วทั้งจักรวาล
ทั่วทั้งจักรวาล
และเป็นสัญลักษณ์
และเป็นสัญลักษณ์
ของความสามัคคี
ของความสามัคคี
หมดสิ้นต่อการรบราฆ่าฟัน
หมดสิ้นต่อการรบราฆ่าฟัน
เป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์
เป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์
ใครจะรุกรานไม่ได้
ใครจะรุกรานไม่ได้
เราก็จะไม่รุกรานใคร
เราก็จะไม่รุกรานใคร
เราจะใช้ผืนแผ่นดินไทยนี้
เราจะใช้ผืนแผ่นดินไทยนี้
สร้างบุญสร้างบารมี
สร้างบุญสร้างบารมี
เพื่อไปอยู่
เพื่อไปอยู่
ยุคศรีวิไล
ยุคศรีวิไล
เพื่อจะเข้าทัน
เพื่อจะเข้าทัน
ยุคพระศรีอริยเมตไตร
ยุคพระศรีอริยเมตไตร
บัดนี้เครื่องบูชาบวงสรวงเหล่านี้
บัดนี้เครื่องบูชาบวงสรวงเหล่านี้
ถือเป็นสมบัติของพระองค์
ถือเป็นสมบัติของพระองค์
เพื่อจะน้อมถวาย
เพื่อจะน้อมถวาย
แด่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์
แด่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์
พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์
พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์
พระธรรมเจ้า
พระธรรมเจ้า
พระอรหันตุทุกพระองค์
พระอรหันตุทุกพระองค์
และพระโพธิสัตว์เจ้าทุกพระองค์
และพระโพธิสัตว์เจ้าทุกพระองค์
ขอพระองค์
ขอพระองค์
ได้โปรดเมตตารับ
ได้โปรดเมตตารับ
เครื่อง บูชาบวงสรวง
เครื่องบูชาบวงสรวง
สมบัติเหล่านี้
สมบัติเหล่านี้
ของพระสงฆ์นิกร
ของพระสงฆ์นิกร
ผู้จงรักภักดี
ผู้จงรักภักดี
สำนึกในพระคุณอันยิ่งใหญ่
สำนึกในพระคุณอันยิ่งใหญ่
ที่แผ่นดินไทยแห่งนี้
ที่แผ่นดินไทยแห่งนี้
อยู่ด้วยความผาสุก
อยู่ด้วยความผาสุก
อยู่ด้วยความร่มเย็น
อยู่ด้วยความร่มเย็น
อุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์
ในปัจจัยสี่
ในปัจจัยสี่
จิตใจผ่องใสเบิกบาน
จิตใจผ่องใสเบิกบาน
มีธรรมะ
มีธรรมะ
เพื่อพัฒนา
เพื่อพัฒนา
ให้เข้าสู่
ให้เข้าสู่
การพ้นทุกข์บรรลุธรรม
การพ้นทุกข์บรรลุธรรม
หากพระองค์
หากพระองค์
ได้เมตตาแล้ว
ได้เมตตาแล้ว
ขอได้สาธุการ
ขอได้สาธุการ
ให้พระสงฆ์นิกร
ให้ประสบนิกร
ได้เกิด
ได้เกิด
ปิติความยินดี
ปิติความยินดี
และจะได้
และจะได้
ร่วมถวายพระพุทธเจ้า
ร่วมถวายพระพุทธเจ้า
พร้อมกับพระองค์
พร้อมกับพระองค์
กรรมใดๆที่พวกข้าพเจ้า
กรรมใดๆที่พวกข้าพเจ้า
ได้ทำผิดต่อแผ่นดินแห่งนี้
ได้ทำผิดต่อแผ่นดินแห่งนี้
ไม่ว่ายุคใดสมัยใด
ไม่ว่ายุคใดสมัยใด
ตั้งใจ
ตั้งใจ
และไม่ตั้งใจ
และไม่ตั้งใจ
ที่เป็นเวรกรรมติดตัว
ที่เป็นเวรกรรมติดตัว
ขอพระองค์
ขอพระองค์
ได้โปรด
ได้โปรด
ยกโทษอโหสิกรรม
ยกโทษอโหสิกรรม
ให้คนสำนึกผิด
ให้คนสำนึกผิด
เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจ
เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจ
ขอให้มี
ขอให้มี
แต่ความเจริญรุ่งเรือง
แต่ความเจริญรุ่งเรือง
และขอ
และขอ
พลังศักดิ์สิทธิ์
พลังศักดิ์สิทธิ์
ของพระองค์
ของพระองค์
ได้โปรดเมตตา
ได้โปรดเมตตา
ปกป้องรักษา
ปกป้องรักษา
ผืนแผ่นดินแห่งนี้
ผืนแผ่นดินแห่งนี้
ศาสนาอันศักดิ์สิทธิ์นี้
ศาสนาอันศักดิ์สิทธิ์นี้
สถาบันพระมหากษัตริย์
สถาบันพระมหากษัตริย์
ประชาราษฎร์พระสงฆ์นิกร
ประชาราษฎร์พระสงฆ์นิกร
ให้อยู่เย็นเป็นสุข
ให้อยู่เย็นเป็นสุข
ได้สำเร็จ
ได้สำเร็จ
ชีวิตทางโลก
ชีวิตทางโลก
และทางธรรม
และทางธรรม
เมื่อพระองค์เมตตาแล้ว
เมื่อพระองค์เมตตาแล้ว
ก็ขอให้
ก็ขอให้
เทพเทวดาฟ้าดิน
เทพเทวดาฟ้าดิน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งจักรวาล
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งจักรวาล
เป็นสักขีพยาน
เป็นสักขีพยาน
ร่วมอนุโมทนา
ร่วมอนุโมทนา
ในบุญใหญ่ครั้งนี้
ในบุญใหญ่ครั้งนี้
โดยมี
โดยมี
พระนเรศวรมหาราช
พระนเรศวรมหาราช
เป็นหัวหน้าขบวนบุญ
เป็นหัวหน้าขบวนบุญ
พระพี่นางสุพรรณกัลยาณี
พระพี่นางสุพรรณกัลยาณี
ผู้เสียสละความสุขและชีวิต
ผู้เสียสละความสุขและชีวิต
เพื่อปกป้องรักษา
เพื่อปกป้องรักษา
ประเทศไทย
ประเทศไทย
พระเอกาทศรส
พระเอกาทศรส
ผู้ได้ช่วยเหลือ
ผู้ได้ช่วยเหลือ
ทำหน้าที่
ทำหน้าที่
ด้วยการดูแล
ด้วยการดูแล
บรรดาทหารทั้งหลาย
บรรดาทหารทั้งหลาย
เพื่อให้เกิด
เพื่อให้เกิด
ขวัญกำลังใจ
ขวัญกำลังใจ
และบัดนี้
แต่บัดนี้
จะได้หันหน้า
จะได้หันหน้า
เข้าสู่พระธรรมแล้ว
เข้าสู่พระธรรมแล้ว
ขอพวกข้าพเจ้า
ขอพวกข้าพเจ้า
มีส่วนแห่งบุญ
มีส่วนแห่งบุญ
ที่ทุกพระองค์
ที่ทุกพระองค์
ได้กระทำแล้ว
ได้กระทำแล้ว
ด้วยเถิด
ด้วยเทอญสา ธุ
อ้าว พนมมือทุกคน ไฟแห่งธรรมะเกิดขึ้นแล้วดินแดน แห่ง มงกุฎของประเทศไทยคือ จังหวัดเชียงรายสูงสุดของประเทศไทย เป็นสิริมงคล เป็นดินแดน แห่ง ความสำเร็จความยิ่งใหญ่ แห่งบุญบารมี อ้าว เข้าไป
แม่ทัพไม่ควรเสียน้ำตา ศัตรูที่ไหน จะเกรงกลัวเจ้า
เราลูกหลาน พระเอกาทศรถ น้อมก้มกราบพระเจ้าค่ะ
อ้าว เมื่อ สมบัตินี้เป็นของพระองค์แล้วเรา สวดอิติปิโสถวายพระพุทธเจ้าในนาม บริวารผู้น้อมถวาย อรหังสัมมาพร้อมกัน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
นะโมสามจบ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติปิโส
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณ สัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจัตตังเมทิตาโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลีการณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระสงฆ์นิกร
พระสงฆ์นิกร
ทั้งที่มีชีวิตอยู่
ทั้งที่มีชีวิตอยู่
และเหล่าทหารเอกทหารกล้า
และเหล่าทหารเอกทหารกล้า
ผู้รับใช้พระองค์มาตลอด
ผู้รับใช้พระองค์มาตลอด
ทุกยุคทุกสมัย
ทุกยุคทุกสมัย
ขอถวายพระพร
ขอถวายพระพร
ขอพระองค์
ขอพระองค์
ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ
ขอพระองค์
ขอพระองค์
ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ
ขอพระองค์
ขอพระองค์
ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ
ก็เป็นอันว่าเราเป็นตัวแทน ถวายพระพุทธเจ้าหมดแล้วขอให้เจดีย์แห่งนี้ ยิ่งใหญ่ สำเร็จสวยงาม รวดเร็วศักดิ์สิทธิ์เป็นสัญลักษณ์มงกุฎของประเทศไทย เชียงรายสูงสุด เป็นจังหวัด ที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ เป็นเมือง ที่ พระนเรศวรมหาราชทรงเลือกไว้ ว่าจะเป็นที่ประดิษฐาน ของ พระบรมสารีริกธาตุ ในนาม คุณก้องทหารเอกคนนี้หน่อยประกาศชื่อหน่อย เจดีย์อะไร
พระธาตุนเรศชัยมงคลเจดีย์ศรีสองเมืองครับผม
สาธุสาธุ
พระธาตุนเรศชัยมงคลเจดีย์ศรีสองเมือง พระธาตุนเรศชัยมงคลเจดีย์ศรีสองเมืองครับผม
ขอให้ประชาชนทั้งประเทศ
ขอให้ประชาชนทั้งประเทศ
ที่จงรักภักดี
ที่จงรักภักดี
ต่อพระนเรศวรมหาราช
ต่อองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
จงมาร่วมกันสร้าง
จงมาร่วมกันสร้าง
ให้เสร็จรวดเร็ว
ให้เสร็จอย่างรวดเร็ว
สวยงาม
สวยงาม
ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่
ศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์
เพื่อให้
เพื่อให้ เป็นที่พึ่ง
ของชาวไทย
ของชาวไทย
ทุกคนมีส่วนร่วมนะเพราะว่าเราเป็นคนไทย พระองค์ก็ช่วยเหลือประเทศไทยมา ตลอดเวลา เราจึงมีความภาคภูมิใจว่าเป็นลูกหลานของพระองค์ท่าน ดังนั้นเจดีย์แห่งนี้ มีกำหนดการว่าจะไปไหนกันล่ะ มีกำหนดการที่จะเสร็จเมื่อไหร่
อยากให้เสร็จเร็ว
ปีหน้าเสร็จไหม
ขอให้เสร็จปีหน้าครับผม
อยากได้ปีหน้างบประมาณเท่าไหร่
งบประมาณทั้งหมดทั้งกับ ภูมิทัศน์ประมาณ5 ล้านครับ
5 ล้านบาทเอง เดี๋ยวยังไงให้เขาติดที่อยู่ที่นี่ ที่นี่ชื่อตำบลอะไร
ตำบลดงประดาครับผม
หมู่บ้าน
หมู่บ้านดงประดาตำบลดงประดาอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายครับ
เบอร์โทรศัพท์
เบอร์ของผม
เบอร์ของทหารเอกป้อมอ่ะ
0927273795ครับผม
อีกครั้งหนึ่ง
0927273795ครับผม
หรือตามที่ Facebook ได้ไหม
ได้ครับตาม Facebook
Facebook ชื่ออะไร
กองทุนก่อสร้างพระธาตุเจดีย์ศรีสองเมืองครับ
อ้าวจำด้วยช่วยกันแชร์ตามนี้
เลขที่บัญชีมีไหมคะ เลขบัญชี
ครับผม
ช่างป้อมคะ เลขบัญชีนะคะกองทุนก่อสร้างเจดีย์ศรีสองเมืองค่ะโอนมาที่ธนาคารออมสินนะคะเลขบัญชี
เดี๋ยว
020434472 096 ค่ะ ธนาคารออมสินค่ะกองทุนก่อสร้างเจดีย์ศรีสองเมืองเลขบัญชี 020434472 096 ค่ะตามกำลังศรัทธานะคะร่วมด้วยช่วยกันให้เจดีย์นี้เสร็จสมบูรณ์ตามที่เราตั้งใจกันไว้ค่ะ
ช่วยถ่ายหน้าไว้หน่อย ทหารเอก
ใครที่ประสงค์ที่จะสอบเข้าราชการสืบ เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ก็มาขอพรพระองค์ท่านได้นะครับผมเพราะว่าที่นี่ใครที่เขาจะสอบข้าราชการหรือว่าเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเขามาขอข้างล่างได้กันทุกคนครับจะดูที่ไก่
ไม่ว่าจะเป็นทหาร
ไม่ว่า
ตำรวจ
ครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการทหารตำรวจครูบาอาจารย์หรือสายไหนก็ตามหรือว่าธุรกิจการงาน
ทั้งหมด
ขาย พวกที่ดินอะไรประมาณนี้ครับทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อะไรประมาณนี้ครับเขาก็มาขอกัน
คนเจ็บคนป่วยมาขอได้ไหม
คนเจ็บคนป่วยมาขอให้หายไข้ได้ครับผม หายไข้
ขอได้หมด
ครับผม
คนที่ปัญญาน้อยขอได้ไหม
ได้ครับมีสติปัญญาเพิ่ม
คนที่จิตใจอ่อนแอขี้แงขอได้ไหม
ได้ครับมีจิตใจที่แข็งแรง มีกำลังสู้กับโรคภัยไข้เจ็บได้ครับ
สาธุ สรุปแล้วเป็นศูนย์รวมทุกอย่างใช่ไหม
ครับผม
อ้าวโอเค
มี รวมทุกอย่าง
เป็นนั้นว่าพิธีสำเร็จแล้ว
สาธุ ผมวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านพ่อกฤษครับผมที่ท่านมีเมตตา มา เพื่อที่จะ เอาบารมีท่านมาครอบคลุมที่นี่ให้การทำงานจนสำเร็จให้สำเร็จรุ่งเรืองก็ขอขอบพระคุณท่านพ่อกฤษครับผม
คณะของพวกเรานะคะ ซึ่งนำโดยท่านพ่อกิจมหามุนีศรีวิไลสัจธรรมค่ะ ได้ร่วมบุญนะคะ เป็นจำนวน 50,000 บาทค่ะ
สาธุครับผม
รวมกับที่โอนมาแล้วเมื่อวันที่ 8 ธันวา 2568 นะคะ โอนมา 13,000 บาท แล้วก็รวมกับที่เราได้บอกบุญเพิ่มเติมรวมเป็น
สาธุ
15,700 บาท แล้วท่านพ่อก็ส่งให้ได้ครบจำนวน 50,000 บาทนะคะ เดี๋ยวจะโอนให้ ช่างป้อมในวันนี้ค่ะ สา
สาธุ
ธุอนุโมทนาบุญ
อนุโมทนาสาธุครับผม
ในนามพุทธสถานคลายทุกข์ไทรน้อยค่ะก็ขอร่วมบุญกับช่างป้อมแล้วก็ทุกๆท่านกรรมการทุกท่านด้วยค่ะ
ครับผม ครับผมสาธุอนุโมทนาสาธุกับ ผลบุญของทุกท่านนะผมคิดว่าเงินของท่านปัจจัยของท่าน1 บาทเนี่ย ก็คงเป็นแรงผลักดันให้สถานที่ตรงนี้ รวมกันมาเนี่ยให้สถานที่ตรงนี้วันข้างหน้าสถานที่ตรงนี้เนี่ย คงจะเป็นที่สักการะของคนทั่วบ้านทั่วเมืองทั่วประเทศ ขึ้นมาทางเหนือเมื่อไหร่ก็คงจะขึ้นมาสักการะ สิ่งที่ทุกท่านได้ทำเนี่ยก็เพื่อ เชิดชู ยัง บูรพกษัตริย์และทหารนักรบทั้งหลาย ทำเพื่อแผ่นดินนะครับทุกท่านที่ทำในนี้ก็รู้ใจทั้งนั้นครับผมไม่ได้หวังประโยชน์อะไรนอกจากว่า ทำเพื่อเชิดชูพระเกียรติของพระองค์ท่านและทหารทั้งหลายที่เสียสละก็เหมือนท่านพ่อพูดไปทุกคนเป็นทหารนะครับ ผมพูดทีละทุกองค์ เพราะ เราเคยมานะครับ แต่เรารู้นะครับเรารู้ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวก็ตั้งสติได้
แสดงว่าพลังงานเก่ากำลังมา
ครับ ทุกคนมาเนี่ย บางคนจากบ้านจากช่องจากลูกจากเมียจากพ่อจากแม่อายุ20 กว่าก็เข้ากองทัพ10 กว่าก็เข้ากองทัพบางคนไม่ได้กลับไปหาไปเห็นหน้าพ่อหน้าแม่ตายตามทางไปตาม สถานที่ต่างๆเป็นไข้ป่าตาย เรี่ยราดไปหมดทั่วแผ่นดินไทย ถึงแม้ว่าไม่ได้รบแต่ก็ตายด้วยภารกิจด้วยโรคภัยไข้เจ็บไม่ได้กลับบ้านสักคน วิญญาณเขาเหล่านั้นก็ยังวนเวียนอยู่นะครับก็ยังรอพวกเรา ที่จะมาช่วยกันดึงฉุดดึงพวกเขาให้ขึ้นสู่ที่สูงและกลับบ้าน กลับไปหาพ่อหาแม่กับภูมิลำเนานะครับผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนที่มาเหยียบกันที่นี่ก็เหมือนท่านประหลัดเขตพูดนะครับทุกคนต้องมีส่วน ในอดีตทุกท่านไม่ว่ากรณีหนึ่งกรณีใดอาจจะเป็นลูกเมียข้างหลังหรือว่าเป็นทหารที่มาร่วมรบเป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติพี่น้องที่รอคอยลูกหลานของท่านในครั้งหนึ่งที่เคย เสด็จตามทัพออกมาแล้วมาเสียชีวิต ทุกท่านที่มาที่นี่ก็คงไม่มีเหตุบังเอิญนะครับผม หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าวันข้างหน้า ทุกท่านก็คงจะได้กลับมาเยี่ยมเยียนสถานที่แห่งนี้อีกแล้วก็มาช่วยกันต่อบุญต่อกุศลต่อยอดตรงนี้ให้เป็นรูปเป็นร่างเจดีย์ ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับผม
สา ธุ กระแสจิตบูชา บูรพกษัตริย์องค์เหนือหัวและบูชา พระรัตนตรัย วิญญาณของเหล่าทหารผู้เจ็บป่วย ขอให้หายจากการเจ็บการป่วย ที่หิวกระหายขอให้หายจากความหิวกระหายอัตคัดผืดเคือง ทุรนทุราย ถูกกักถูกขัง ด้วยเวทมนต์คาถาขอให้สลายหายไป ที่ถูกสาปถูกแช่ง ถูกเวทมนต์คาถาคุณไสยวิญญาณร้ายขอให้เป็นอิสระด้วยอำนาจแห่งพระพุทธเจ้าและพระเจดีย์อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ขอให้มีญาณบารมีอันสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป ร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใส อุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่บุญญาบารมีเต็มเปี่ยม ให้มีฤทธิ์มีเดชมีสติมีปัญญา ขึ้นสู่ภพภูมิอันสูงส่ง บำเพ็ญเพียรเจริญก้าวหน้า ทั้งทางโลกธรรม ในที่สุด ก็ขอให้พ้นทุกข์บรรลุธรรมด้วย เป็นอิสระนะวิญญาณเดี๋ยวเขาจะสร้างบารมีเพิ่มขึ้นอีก เรียบร้อยถึงเด็ดในชีวิตทางโลกอันสูงสุดและทางธรรมด้วยเถิด
หลวงพ่อคะ
เรียกชื่อพระนางลูกไม่แน่ใจว่าพระนางจันทราไม่รู้ว่าใครแต่เหมือนท่านอยาก
พระนางจันทรา
มเหสีองค์หนึ่งของ บุเรงนอง แล้วก็ได้ถูกลงทัณฑ์เพราะว่าพ่อของท่านตาลแม่จันทรามาเข้าข้างฝั่งพระนเรศวรเจ้าค่ะ แล้วท่านก็ทิ้งลูกสาวไว้หนึ่งคนชื่อมณีจันทร์เจ้าค่ะ
สาธุขอให้บุญบารมีที่ช่วยเหลือชาวสยาม
แล้วก็
และช่วยเหลือพระนเรศวร ให้ปลอดภัยไม่ถูกอริราชศัตรู ทำร้ายขอให้เธอได้เกิดในดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ของ พระพุทธศาสนา ดินแดนสุวรรณภูมิขอให้เธอได้บรรลุธรรมด้วยเถิด หมดเวรหมดกรรมแล้ว
หลังจากที่บิดาของท่านได้ เป็นกบฏแล้วก็ท่านก็ถูกลดตำแหน่งมเหสีแล้วก็ได้ถูกลงทัณฑ์จน เสียชีวิตเจ้าค่ะแล้วก็ได้ทิ้งลูกสาวไว้หนึ่งคนชื่อมณีจันทร์ภายหลังก็ได้เป็น
นี่เขาแบ่งงานกัน
ทายาของพระนเรศวรเจ้าค่ะ
บางทีเนี่ยนะ มันเป็นงานของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บนสวงสวรรค์รู้ว่าพระนเรศหรือว่าพระนเรศวรหรือว่าพระพี่นาง จะต้องมาลำบากอยู่ในเมืองนี้จะต้องมีตัวแทน จะต้องมีคนที่มาช่วยเหลือ และก็อำนวยความสะดวก นั่นก็แปลว่า ร่วมสร้างบุญบารมีแท้จริงแล้วพวกเขาทั้งหลาย ไม่ได้มาเกิด บนโลกใบนี้เพียงลำพัง เขาตกลงกันมาข้างบนแล้วแต่แบ่งงานกันทำว่า ถ้าจะต้องลำบากที่นี่เดี๋ยวเราจะไปขอเกิดที่นี่ก่อนเพื่อจะมารองรับนี่ก็คือเจตนารมณ์อย่าได้ร้องเลยต้องมีส่วนแห่งบุญด้วย หมดเวรหมดกรรมแล้ว ถือว่าเธอได้รักษาดินแดนสุวรรณภูมิพระพุทธศาสนาให้เจริญมั่นคงถาวรต่อไป
แม่อ้อสื่อสารได้ว่าแต่ละแม่จันทาอยากมาอยู่ฝั่งนี้เจ้าค่ะอยากมาอยู่ฝั่งสยาม
เรื่องของโลกวิญญาณเราก็อธิบายยากแต่ก็อนุโมทนาด้วยสาธุ เจริญแล้ว จงหยุดโศกเศร้าได้แล้วหน้าที่การงานสำเร็จผลแล้ว เอาอีกแล้ว
พ่อตัดให้ แม่มาอยู่ฝั่งนี้หน่อยเจ้าค่ะ
จงมาอยู่ดินแดนที่มี พระพุทธศาสนาอันบริสุทธิ์เจริญรุ่งเรืองมีแต่คนประเสริฐมีแต่มนุษย์ประเสริฐ ไม่มีคนจิตใจดำไม่มีคนจิตใจร้ายไม่เป็นผู้มืดบอด ในดินแดนที่มาเกิดอีกต่อไปดินแดนแห่งนี้มีแต่คนมีศีลมีธรรม มีแต่คนมีบุญบารมีสติและปัญญามีแต่คนปรารถนาที่จะพ้นทุกข์บรรลุธรรมขอให้เธอได้เข้าสู่ หนทางแห่งการพ้นทุกข์ด้วยเถิด สร้างบารมีต่อไปยัง ต้องเดินทางต่อไป ไปไหนยุคไหนบอกมา แข็งแรงบำเพ็ญได้ตลอดเวลา โอ้ยสบาย
ใช่
สาธุ อยู่ในวังอยู่ในวังนี่อยู่ในวัง
ฟาดแรงๆนะคะฟาดแรงๆบ่าด้วยเจ้าค่ะท่านพ่อ
เมืองนี้จะเป็นเมืองวัฒนธรรมนะ เมืองที่แบบว่า คุณค่าของความเป็นไทยคือวัฒนธรรมประเพณีและก็จิตใจที่ดีงามอันนี้เราต้องรักษาเป็นมรดกที่ยิ่งใหญ่นะมันไม่ใช่ว่า จะไปแข่งกันเจริญสร้างตึกสร้างลาไม่เอา เราจะเป็นแบบว่าฝรั่งมันยังมาเลย เพราะมันมาอยากจะได้เสพอารมณ์ของ คนยิ้มแย้มแจ่มใส จิตใจดีงาม และเกรงกลัวต่อบาปละอายต่อบาป รวมกระทั่งถึงมีเมตตานี่แหละเพราะฉะนั้นเมืองนี้แหละจะเป็นเมือง นี่เป็นเมืองมงกุฎเนี่ยเพราะว่าสูงสุด ของประเทศสยามจังหวัดเชียงราย เข้าใจเปล่าภาษาดู
ภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
เรียบร้อย
ลา ลา
เอาทหาร
ลา
ผู้ใจ พระนเรศวรมหาราชท่าน เสนา อมาตย์ป้อม สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะสาธุอนุโมทนาบุญกราบพระนเรศวรพระสุพรรณดายาแล้วก็พระเอกาทศรสค่ะกราบครั้งเดียวไม่ต้องแบมือนะคะ กราบ
0927273795 0927273795 กองทุนก่อสร้างพระธาตุเจดีย์ศรีสองเมืองครับ
เลขบัญชีนะคะกองทุนก่อสร้างเจดีย์ศรีสองเมืองค่ะโอนมาที่ธนาคารออมสินนะคะเลขบัญชี 02043447209 6 ค่ะ ธนาคารออมสินค่ะกองทุนก่อสร้างเจดีย์ศรีสองเมืองเลขบัญชี 02043447209 6 ค่ะตามกำลังศรัทธานะคะร่วมด้วยช่วยกัน
0927273795 0927273795 กองทุนก่อสร้างพระธาตุเจดีย์ศรีสองเมืองครับ
เลขบัญชีนะคะกองทุนก่อสร้างเจดีย์ศรีสองเมืองค่ะโอนมาที่ธนาคารออมสินนะคะเลขบัญชี 02 434 472 096 ค่ะ ธนาคารออมสินค่ะ กองทุนก่อสร้างเจดีย์ศรีสองเมือง เลขบัญชี 020 434 472 096 ค่ะ ตามกำลังศรัทธานะคะ ร่วมด้วยช่วยกัน